เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้นะเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox กันในแบบ Squid Game X นะทุกคน ซึ่งแบบนี้เนี่ยก็แน่นอนครับว่าเป็นแบบเกี่ยวกับ Squid Game เนาะก็ก่อนที่จะไปรับชมหรือรับฟังกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะทุกคนแล้วก็ไปดูกันเลยครับ มาทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือเหมือนการเขาจะมาพูดนะทุกคน Welcome to Squid Game X เขาบอกว่าให้ผ่านเฮ้ยแล้วมันกระโดดอะไรกันเนี่ยเขาบอกว่าให้ผ่าน game mode ทั้งหมดนะครับผม เพื่อที่จะได้รางวัลใหญ่ประมาณนั้นนะ รางวัลใหญ่ก็น่าจะเป็นเงินที่อยู่ตรงนี้นะแต่มันยังไม่บอกเพราะว่ายังไม่มีคนตายนะทุกคน มันจะมีคนหนึ่งที่เป็น Gas Masker มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ Gas Masker เนี่ย อันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะทุกคน เรียกได้ว่า เรียกว่าไม่ใช่จำไม่ได้เอ้ยไม่ใช่จำไม่ได้ดิทุกคนคือไม่รู้เลยดีกว่าเนาะ Gas Masker มันคืออะไรเอ่ย มาทุกคน นี่ก็จะให้เราถ่ายรูปแชร์หนึ่งดอก โอเคมาทุกคนอีก5วินะ โอเคมาเขาเปิดให้เราวิ่งขึ้นไปละ โอเคทุกคนเกมแรกก็จะเป็น red light กับ green light นะ ชึบ โอเค มาเดี๋ยวเราออกประตูนี้เลยทุกคนเกมนี้น่าจะง่ายๆนะดูเหมือนจะไม่มีใครเป็นการ์ดเลยนะทุกคน มันมีแต่ player นะ ก็ดีแหละการ์ดมันน่าจะทำอะไรได้หลายอย่างมันแบบมันน่ารำคาญนะทุกคนบางทีการ์ดมันแบบ มันยิงมั่วอย่างเงี้ยคือแบบมันยิงจนเสียงมันดังอะ เราอยู่กับ Gas Masker ดีไหมทุกคน มัน Gas Masker เขาจะออกประตูนี้อะ เฮ้ยอ๋อมีการ์ดอยู่หนึ่งคนเหรอ นึกว่าจะไม่มีการ์ดสิอีกนะ มาทุกคน โอ้โห โอ้ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมทุกคนโคตรเร็วอะอะไรวะนั่นอะ โอเค มาต่อ อึ๊บ โอเคหน่วยจะมีคนตายนะทุกคน หรือเปล่า น่าจะใช่นะ โอเค อึ๊บ หยุด ทำไมเมื่อกี้มันเดินดีเลียแล้วทำไมมันไม่ตายวะน่ะ เฮ้ย เออ หยุดทันพอดีครับทุกคน พอมันพูดจบมันจะมีเวลาให้เราวิ่งนิดนึงนะ อย่างเช่นตอนนี้ เห็นปะพูดจบแล้วก็จะมีเวลาให้เราวิ่ง <laughs> ไอ้นี่รีบไอ้นี่รีบเกิน เราต้องห้ามรีบครับทุกคน โอเค ชนะแล้ว เร็วๆนะเพื่อนๆ โอเค กาดก็เก็บศพไป เขาแบบชิลจัดอะคนเนี้ย เขาแบบ เนี่ยผมเกลียดพวกนี้มาก พวกที่มันไม่ยอมเข้ามาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เกือบไม่ทัน คนนี้เกือบไม่ทัน โอเค ทุกคน ตอนนี้เราได้ถูกวาร์ปกลับมาที่ล็อบบี้แล้วนะ นี่คือรายชื่อคนตายนะทุกคน ก็จะเป็นกรอบสีแดงนะ แต่นี่เรายังมีชีวิตรอดอยู่ ไหนดูสิ โอ้ได้44ดอลลาร์ โห <coughs> บอกเลยว่าเงินที่ได้เนี่ยคือน้อยมากครับทุกคน 44 ดอลลาร์นี่มันเท่ากับกี่บาทนี่ผมไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆคือน่าจะน้อยอ่ะ โอกาสนี้ก็ยิงจังเลย มาทุกคนเกมต่อไปจะเป็นอันนี้ป่ะ จำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นเกมอะไรต้องดู ไปทุกคนรีบขึ้นไป โอเค ช่องเล่นไลค์กินไลค์นี่ทุกคนช่องเล่นไลค์กินไลค์เขาปิดละ ต่อไปก็จะเป็น เกมอะไรนะที่ผมจะไม่ได้นะทุกคนต้องลองขึ้นไปดูละ เกมต่อไปเป็นอ๋อไอเกมนี้ป่ะ ใช่จริงด้วยทุกคนไอเกมที่เขาให้แบบเล่นเป็นแบบจะมีทั้งหมด4ด่านนะทุกคน ให้เล่นบนไปนะทุกคนแต่ละคนนะก็คือสูงสุดก็จะมีทั้งหมด4คนนั่นแหละทุกคน นี่จะเป็นตักจี ส่วนอันนี้ก็จะให้จำในเกมสุดท้ายเลย นะทุกคนผมไม่ค่อยอยากเล่นเกมแบบแนวจำเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยถนัดนะ แต่ไอ้ตักจีอ่ะอันนี้โอเค ตักจีผมว่าดูเท่าที่ดูมาน่าจะง่ายสุดเลยแหละ ถ้าเป็นแบบเนี้ยนะ มาทุกคนเรา อยู่กับใครดีอยู่กับคนนี้ก็ได้เอา มากันเร็วเพื่อนๆนั่นแหละ มันไม่เข้ามาวะเออเข้ามาเออครบแล้วเพื่อนนายมาไม่ทันละ เดี๋ยวไม่ทันวะไม่ทันนะทุกคนเราได้อยู่กับก๊าซมาร์เกอร์วะ โคตรตึงอะเคมาทุกคน มาเกมแรกเป็นตักจีซึ่งผมได้เล่นก่อนนะครับผม แน่นอน เฮ้ย ชุบเรียบร้อยโอเค ไปต่อไปก๊าซมาร์เกอร์ของเราได้เป็นคนเล่นนะทุกคน ที่เมื่อกี้ผมแบบช้าไปนิดนึงก็คือผมลืมไปว่ามันต้องกดโทรผมไปกดคลิกเลยทุกคน เดี๋ยวจะทำให้พวกนายแพ้ไม่อย่าดิการมาร์เกอร์ใจเย็น เกมนี่แหละยากมากทุกคน เรามีสิทธิ์แพ้สูงจัด เฮ้ย เขาแค่ล้อเราเล่นทุกคนเขาแค่ล้อเราเล่นใช่ไหม เฮ้ยเอา เขาจะไม่ทำให้เราแพ้ครับทุกคนเขาจะทำให้เราชนะ JK อ๋อโจ๊กโอเค ว่าแล้ว เขาก็ต้องล้อเล่นนะทุกคน โอเคคนต่อไปผู้หญิงคนนี้ อันนี้ให้กดตามสีนะทุกคนว่าเธอจะเล่นเป็นแล้วก็พอ โอเค อันแรกเพื่อนมันให้เอา5อันมั้ง2 3 4ใครมายืนมองเราเต็มเลย5 5ละเพื่อนนั่นแหละ ด้วยมีอีกเหรอ เอาหมดแล้วต่อไปตาในคนนี้นะทุกคน โอ้แล้วดูโปรดิโปรมันวิ่งแบบโคตรเร็วอะ โอเค ต่อไปให้จำนะทุกคนโอเคทุกคนเมื่อกี้คือแบบหัวใจแทบไม่เต้นอะคือแบบโห เมื่อกี้เขาผ่านเขาแพ้ไม่ใช่เดี๋ยวเมื่อกี้เขาแบบกดไม่ผ่านไปหลายรอบอยู่นะแต่ก็ยังผ่านอยู่ครับทุกคน เฮ้ยเราผ่านไปทีมแรกแล้วเนี่ยอีกแค่10นาทีเอ้ย10วิสิ แค่7 6 5 4 3 2 1 เรียบร้อยยิงเลย การ์ดก็จะได้หน้าที่ยิงครับผม <laughs> โอ้ยดูดีมันเลยนะเพื่อน แต่ยิงยิงแบบยิงมันเลย ทีเนี้ย การ์ดเข้ามาแล้วพวกที่ไม่ได้เล่นนี่คืออะไรครับเนี่ย คือแบบ ได้แต้มฟรี โอเคเขาไม่น่าได้แต้มฟรีอ๋อเป็นเริ่มรอบต่อไปเหรอ โอ้ยทีนี้ก็รอนานเลยอ่ะดิทุกคน โอ้โหทุกคนกว่าจะจบเมื่อกี้โคตรนาน รอไป2 นาทีอ่ะแต่ดีนะที่แบบมันผ่านหมดนะทุกคนนี่ ผ่านหมดเลยแล้วการสมัครเกอร์เราอะ ได้เงินมากี่บาทโอ้โห19 ดอล ทำไมมันน้อยยังอ่ะ ไปต่อไปเกมสุดท้ายแล้วหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะทุกคนแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่ามันคือเกมอะไรแต่ต้องลองเล่นดูนะ ต่อไปขึ้นไปบนบันไดครับทุกคนน่าจะเกมสุดท้ายแล้วแหละ มั้งนะก็แค่มั้งอะทุกคนต่อไปเป็นมิงเกิลครับทุกคนให้เรื่องห้องน่าจะเกมสุดท้ายแล้วให้เดา โอเคมาแล้วก็จะหมุนไปอย่างนี้เลยทุกคน ใช่ปะ แล้วมัน ขยับไม่ได้มาแล้วทุกคน เขาให้เรื่อง4 คนเหรอ4 คนเอ้ยเอาห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้อย่าปิดนะ ห้องนี้เฮ้ยใคร1 คนมาห้องนี้ เฮ้ย ใครอีก1 คนมาห้องนี้การสมัครเกอร์ใครก็ได้มาห้องนี้หน่อยอ้าวเรียบร้อย ไม่ทุกคนโอ้โหเราจะถูกกัดยิงอ้าว ฮะเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเรา อ้าวเราไม่แพ้ได้ไงวะอ๋อ โอ้เราถูกยิงด้วยว่ะโอ้โหถูกยิงหมดเลยวะเนี่ย ยิงหน่อยโอ้โหตาย โอ้โห ตายเลยครับทุกคน โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปเนี้ยคงจะมีเพียงเท่านี้นะโอ้โหดูตาย <laughs> ตายหมด โอเคน่าจะมีเพียงเท่านี้แหละทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ